สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเพิ่มไอคอนเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอของเราเพื่อความสะดวกในการโทรหาใครบางคนที่เราโทรหาประจำในเครื่อง OnePlus 2 Lite ถามว่าเครื่องอื่นมีไหมในระบบปฏิบัติการ Android ลองไปดูนะพี่ อาจจะมีเพราะอะไร เพราะโดยมาตรฐานแล้วเรื่องโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Android เขาแต่ไม่แน่แฮะOnePlus ก็อาจจะยัดตัวนี้เข้ามาให้ลูกค้าก็ได้ใครจะไปรู้พี่ก็ลองเทียบดูก็แล้วกัน แต่ในบางรุ่นที่จับมามันไม่มีนะพี่ อันนี้มันจะทำให้เราสะดวกยังไงอย่างที่เห็นก็คือพอเราเพิ่มขึ้นมาตรงหน้าจอแบบนี้เวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะทำให้เราเข้ามาตรงหน้านี้แล้วก็กดโทรออกได้เลยง่ายๆ ไม่ต้องวุ่นวายก็คือ โทรง่ายนะ ไม่ต้องกดก็ไปหาเหออะไรให้วุ่นวายเลยเอามาไว้ข้างนอก มันจะได้แบบง่ายเพราะปกติก็ไม่ติดต่อใครในชีวิตติดต่ออยู่คนสองคนเอามาวางไว้ง่ายดี อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีเอาเวลาเราจะลบยังไงก่อนเอาเวลาลบเราก็เอานิ้วกดแช่ที่ไอคอนเลยพี่นี่กดแช่ลงไปแล้วก็จะมีคำว่าลบออกเห็นไหมเราก็กดคำว่าลบออกโป๊ะเขาก็บอกว่าลบเราก็ลบเลยนี่ลบปึ๊กออกไปนี่ครับเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นวิธีนะลบออกเดี๋ยวจะหาว่าลบออกลบยังไงอีกเอาลบก่อนเลยแล้วกัน <laughs> แล้วจะเพิ่มบนหน้าจอเพิ่มยังไงเพิ่มยังไงเราก็ไปตรงโทรศัพท์เลยพี่เอ๋ยนะเมื่อเข้ามาในโทรศัพท์แล้วก็มากดไอ้ตรงรายชื่อติดต่อเหตุผลที่ต้องกดรายชื่อติดต่อเพราะว่า เบอร์ที่เราจะเพิ่มไอคอนไว้บนหน้าจอหลักของเราได้เนี่ยจะต้องเป็นเบอร์ที่เราบันทึกถ้าเราไม่บันทึกมันเพิ่มไม่ได้โอเคไหมพี่ต้องบันทึกก่อนว่าเบอร์นั้นเป็นของใครอะไรเงี้ยมีชื่อมีอะไรให้เขาตั้งนิดนึงก็ได้รู้ว่าอันนี้เบอร์ที่เราเพิ่มได้พี่มาจะเพิ่มยังไงเราก็เอานิ้วเรากดลงไปยังเบอร์ที่เราจะเพิ่มเนี่ยนะพี่นะนี่ แล้วเราก็ไปกดนี่จุด3จุดมุมบนด้านขวาตรงนี้นี่กดลงไปในเนี้ยมันจะมีเรื่องการเพิ่มลงในหน้าจอหลักอยู่ตรงนี้นี่กดลงไปจึ๊ก มันจะขึ้นมาแบบนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าลองทดสอบแล้วเมื่อเกิดกดคำว่าเพิ่มปั๊บหาไอคอนไม่เจอเลย <laughs> เดี๋ยวเบียร์ไปไว้ไหนเนี่ยอะไรเงี้ยหาไม่เจอคราวนี้จะลบจะเพิ่มใหม่ก็ทำไม่ได้ผมไม่รู้สิผมไม่มันเกิดอะไรขึ้นแต่ช่างมันเถอะคุณก็เอานิ้วคุณเนี่ยนะกดแช่นี่เขาบอกให้อะไรให้ เพิ่มบนหน้าจอหลักก็ให้แตะค้างเพื่อวางด้วยตัวเองโอเคไหมอย่าไปกดคำว่าเพิ่ม เฉยๆโอ้มันเดี๋ยวหาไม่เจอไม่รู้เพิ่มแล้วพี่เอาไปไว้ไหนแต่มันไม่วางให้เราออโต้หรือไงก็ไม่รู้เอาโกนิ้วกดแช่ไว้กดแช่ที่ไหนกดแช่ตรงนี้เลยนี่เนี่ยกดแช่จับ เขาก็จะขึ้นมาที่หน้าจอหลักแล้วพี่จะไว้ตรงไหนพี่ก็เอาไปไว้เอาไว้ที่เดิมโอเคไหม อันนี้ก็เป็นการเพิ่มไอคอนของเบอร์โทรศัพท์ที่เรามักจะโทรประจำเอาไว้บนหน้าจอมันจะได้ง่ายในการติดต่อมันก็มีฟังก์ชันนี้ให้พี่เล่นนะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ